此生月如水中月，心安比天。
ชอบอากาศแบบนี้เลย มีชาอุ่นคงจะดี ร่มร่มสวยๆร่มเจ้าค่ะร่ม
หิมะตกหนักเจ้ามาทำไม แผลที่เท้าเจ้า ไม่สนใจแล้วเหรอ
ท่านเคยสัญญากับข้า หากข้าช่วยท่าน ท่านจะรักตัวกลัวตาย ต้องอยู่รอด ตัวท่านตอนนี้ ช่วยอูซ่านยังไม่ได้ ผู้บงการอยู่เบื้องหลังจะใส่ร้ายท่านอีก คนรักเจ็บปวด ศัตรูยินดี
เชิญเจ้าค่ะ
ให้ข้าทำเองเถอะ
อย่าขยับ เกาแผลอีกแล้วนะ เจ้าเคยพูดไว้ ในสายตาหมอทุกคนก็เป็นเพียงร่างกายไม่แบ่งแยกชายหญิง แล้วจะอายอะไร
ข้าบาดเจ็บที่เท้า แต่มือยังใช้งานได้ ถึงจะถูกทำโทษหนัก แต่พวกเขามีเป้าหมาย จึงไม่ลงมือหนักมากนัก เท้าข้าไม่เป็นอะไร แต่ร่างกายท่านเป็นอย่างไรบ้าง ให้ข้าดูหน่อย
เรื่องข้ากับเจ้า เหตุใดถึงลากตระกูลอูเข้ามา
ขณะที่ข้ารับโทษอยู่ที่ศาลบรรพชน ลุงห้าส่งข่าวไปตระกูลอูและยังทำผ้าเปื้อนเลือดปลอม อูซ่านเพื่อช่วยข้า ถูกใส่ความและจำคุก ข้าส่งคนไปสืบข่าวที่คุกสำนักเซิ่งเทียน คำให้การทั้งหมดโยงไปที่การหาพรรคพวก
ไม่นึกเลยข้าไปไม่กี่วัน จะเกิดเรื่องมากมาย